ครับขอบคุณพลังบุญพลังรักจากพี่ๆทุกคนด้วยครับที่ก่อให้เกิดทุกๆโปรเจกต์เลย ยินดีขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ ให้มีโอกาสไปกับทีมแต่ร่วมทำบุญด้วยขอบคุณครับแค่ได้ร่วมทำบุญก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วเนาะ ไปดูที่มาบุญของใครไปถ่ายรูปมาเดี๋ยวไปจะเปิดประมาณหนึ่งโพสต์แล้วคราวนี้จะให้ทุกคนโพสต์รูปลงมานะครับ แล้วไปก็จะมาตัดคลิปวิดีโอ แล้วก็อาจจะไป เปิด ไปเปิดตอนที่เราไลฟ์สดกันครับ น้ำโค้กไม่มีแล้วครับน้ำโค้กไม่มีมีแต่น้ำเปล่า ฉันอยากชู ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญครับเพราะว่าวันเกิดปีนี้ก็อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดด้วยก็อยากจะช่วย แบ่งเบาอ่ามี มีการบริจาคชุด อ่าชุดอะไรที่เขาใส่คลุมพี พีอะไรนะ แล้วก็มีบริจาคโลงศพโปรเจกต์ของแม่เจี๊ยบนะครับ รักนะขอบคุณนะครับขอบคุณสะพานบุญครั้งใหญ่ของ ของพวกอ่าพวกเราทุกคนเลยครับ พี พี อี ครับขอบคุณมากครับชุด พี พี อี ครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไป
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไม่มีใครเรียกเลเซอร์นะเมื่อกี้ เลเซอร์สวัสดี เลเซอร์ อืม ร้อนเหรอ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิม คุณพระ เสียง เสียงไฟครับ เอ้ย เออปิดปิดปิด เราไปปิดไฟเลเซอร์ก่อน โอ้ย ต้องเปิดมาแล้ว
กูชอบเอิญว่ะ แต่
เออเออเออฟังโลกนี้ไปก่อน ปกติเลเซอร์มันไม่ทำงานเวลาพูดมันไม่พูดด้วยนะครับ มันค้างเนาะมันค้าง เฮ้ยพี่ตกใจกันไหมอ่ะวิดีสวัสดีเลยเธอ โอ้โอ้ตายตายตาย โอ้ขอโทษครับ ไม่มีผมอยู่คนเดียว ค้างค้างค้างไฟมันค้างไม่ค่อยเปิดมันไงไอ้เลเซอร์เนี่ยไม่ค่อยเปิด ข้างหลังก็ไม่มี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  ไม่มีใครพูดกับมันนะเลเซอร์ดูสิ เนี่ยมันพูดคนเดียวเลเซอร์อ่ะมันเหงาหรือเปล่า เฮ้ยไม่เหงา โอ้โหกลัวเลยทีนี้ ในเวลานี้ข้างบนนั้นสบายดีหรือเปล่าเธอ เธอ เลเซอร์อยากคุยด้วย ครับ อืมไม่ร้อนดูยอดนักปรุงโซมาครับ แบนแบนแบน โอ้ตกใจ ตกใจนะตกใจ ตกใจนิดนิด นิดนิดหน่อยหน่อย ข้างหลังไม่มีอะไรครับ ไม่มี อ๋อพูดเรื่องโปรเจกต์แล้วพูดเรื่องโปรเจกต์แล้วจบเรื่องนะ โปรเจกต์ของเราก็จะ